อ๋อ ตกลงรีวิวจีนอ๋อรีวิวโดยรวมอะตัวสนุกไหม
สนุกมาก
เลยเหรอ
จริง
แต่ร่างเหมือนจะแตกแล้วนะ
ใช่
มันสนุกจัดจนร่างจะแตกเหรอ
สนุกตรงที่แบบว่า เอาจริงๆนะแม่การมาจีนอะ มาเองคุ้มกว่า เนาะพี่บุ๋ม
ใช่ ไปไหนอะไปเองคุ้มสุด
มันอยากไปมันอยากไปไหนก็ไปได้อะ
ใช่ เห็นคลิปเดอะบันแล้ว คือถ่ายรูปยังไงให้ไม่ติดคนก่อน เข้าใจยัง เข้าใจ
เห็นคลิปเดอะบัน เราลงคลิปแล้วเหรอ
ฉันลงคลิปถ่ายว่าแบบคนเป็นล้าน
อืม
แล้วอีคิวก็ชอบสรรหาคำพูดเนอะโลกผลิตมนุษย์ มาทำ จะบ้า หนุ่มจีนเหมือนในซีรีส์ไหม พูดก็พูด ถ้าอยากหาผู้ชายหน้าตาดีๆหน่อย
ไม่
ให้เดินไปที่แถวเดอะบัน แล้วก็รอดูตอน ทหารหรือตำรวจเขาว่าเดินไปเดินมาพาเลทแถวนั้นอะ จบ ไม่ต้องไปหาที่อื่นเยอะ เหมือนคัดส่วนสูง คัดหน้ามาพอสมควร
ก็อาจจะใช่
บอกว่าเขาเป็นจีน เพราะ เพราะเขาเพราะประเทศเขาใหญ่ เพราะจีนคือจีนแผ่นดินใหญ่
อือฮึ
แต่จีนหน้าเขาแบบ จมูกเขาสวยเหมือนกันนะ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายบางคน
อืม
หน้าเขาแบบ ตรงกรามตรงเนี้ยชัดเยอะ เนาะ ไม่รู้ทำไม หรือคิดไปเอง อย่างเดียวที่ไม่ได้เลยคือขากถุย พูดก็พูด
น้อย
ว่ามันไม่ชอบอ่ะ
แต่มันก็ยังน้อยไง
น้อยก็แย่ละ เสียดายกระเป๋าคิตตี้ คืนตังไว้ นี่แม่ ที่โดนคืนตังป้าหรือไม่ใช่ ห้องน้ำดีกว่าที่
ดีกว่าที่คิด
คิด ดีกว่าที่เคยไป เพราะว่ามันเป็นด้วยแบบมันเป็นเมืองหลวงกับเมืองท่องเที่ยวด้วย
อืม
ที่เราไปอะนะ แต่ถ้าเมืองต่างจังหวัดหน่อยก็อาจจะ
อืม
มีฟาร์ม โดยรวมให้กี่คะแนนเนาะ ยังเดินไม่ถึงไหนเลย สภาพพูดก็พูดนะ ถ้าถามความจริง แต่ว่าซ้ำแน่ๆ แต่ภาษาอังกฤษคือพูดกันแทบไม่ได้เลยนะ งงมาก ท้อเลยอ่ะคือจนท้ออ่ะ
ขำมาก ไม่เมื่อวานอะหนูไปซื้อของกับพี่คิวแล้วหนูอะหยิบมาสองอันมันเหมือนกันใช่ป่ะหนูต้องถามหนูอยากถามว่าอันไหนมันดีกว่ากันเหมือนแบบขายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยชีว่าชีก็แบบไม่เข้าใจสิ่งที่หนูพูดภาษาอังกฤษไปชีก็เอาไปเช็คราคาแล้วชีก็กดมาว่าอันเนี้ย
เท่าไหร่
กี่เหรียญอันเนี้ยไอ้กี่หยวนอันเนี้ยกี่หยวน
เหนื่อยอย่างเดียวนั่นแหละ เบสิกก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
จริงหนูหนูใช้คำง่ายมากเลยนะหนูแบบเข้าใจว่าเขาน่าจะแบบเก็ตยากแน่หนูก็แบบ this one good or this one good หนูใช้แค่นี้เลยจริงๆแต่ตอนแรกอะคือถามแล้วแบบไม่มีสัญญาณตอบรับหนูก็เลยบอกอ่ะ
คือบุ๋มก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ
เอาง่ายๆ
แต่พื้นฐานก็พอแบบ คือเรียนมามันก็ยังพอจำได้บ้างเนอะว่าแบบเอาคำง่ายๆอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นหยวนแล้วนะคุณแม่หยวนทุกร้านแต่ห้างก็ยังเป็นห้างเป็นหยวนหรือเป็นดอลลาร์พี่หยวน
หยวนปักกิ่งอะยังแทบไม่ได้เดินอะไรเลย แต่ชอบ feel คนที่ปักกิ่ง
ใช่
แต่ชอบร้านค้าที่เซี่ยงไฮ้ตอนเนี้ยแสบหนังหัวไหมคะ โซ โซแสบ แสบสุดๆไปเลย เสียบมาก
แล้วงงป่ะเจ้คุณแม่หมวกเขามีขายเป็นร้อยแบบพันแบบชีก็ไม่ซื้อชีไปซื้ออันที่มันปิดแค่หน้าแล้วมีเปิดข้างบนหัว
โทษนะตัว รู้แล้ว ก้อนขี้อยู่บนหัวสองก้อนขนาดนั้นคงใส่เข้าไปได้หรอกหมวก
มันถ้ามันจะต้องใส่จริงมันก็เอาออกได้เนาะ
กับก้อนหลังอีก โอ้โห ดีนะฉันนึกได้นะฉันแก้คืนได้ละ ไม่ตายใหม่ละ ม ผิดที่สุด
โทษนะ
อะไร
ชอบคำว่า ขอโทษนะ
โทษนะ ก้อนขี้อยู่บนหัวขนาดนั้นแล้วมันไปเป็นหู โทษทีขอโทษทีโทษที หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเอ๊ะ เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา จะบ้า